สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดแคบหมูแบบง่ายง่ายครับ ใส่หนังหมูครับ ถ้ามีแต่หนังแฮ่งกรอบดี อันนี้หาแบบหนังบ่ได้มันเลยติดน้ำมันมาจักหน่อย เดี๋ยวสิไปต้มก่อน เอาหนังหมูลงไปต้มครับผม ต้มใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีเนาะครับ บ่ต้องใส่หยังครับ เกลือก็บ่ได้ใส่ น้ำส้มก็บ่ได้ใส่ครับ ได้เริ่มได้ที่แล้วครับ ประมาณสิบสิบห้านาทีเนาะครับเนาะ บ่ต้องต้มโดนเด้อครับ คันแม่นมันเปื่อยนี่มันสิทอดบ่กรอบเนาะครับ ต้มไปเรื่อยครับ ได้ที่แล้วก็ปิดแก๊สเนาะครับบัดนี้ เอาหนังหมูออกมาพักไว้ก่อนครับ มันร้อน เดี๋ยวซอยบ่ได้ เย็นแล้วค่อยมาซอยต่อครับผม หนังหมูออกจากหม้อพักไว้ก่อนครับ มันร้อน ได้ที่แล้วเรียบร้อยครับ ซอยหั่นครับ จัดไปครับ แล้วแต่มักเลยบัดนี้ แต่ผมมักแบบตอนบางบางเนาะครับเนาะ มีดเข้าเข้าครับ จั่งซอยง่าย ซอยหรือหั่น เฮ็ดไปซั้นล่ะครับ ไว้ถ้ายามก้อยงูเขียวพอได้จกมาแกล้ม ยามกินก๋วยเตี๋ยวจั่งซี้ วิธีนี้เฮ็ดง่ายครับ บ่แม่นว่า ยาก ตากแค่คืนเดียว คันแม่นตากแดดก็ตากเช้าแลงทอดได้เลยเนาะครับ แต่ผมเฮ็ดแบบตากในร่มก็ตากได้เนาะครับ แค่รอให้น้ำมันมันย้อยออก มันสะเด็ดออกซื่อซื่อนะ ให้มันหมาดหมาด ซอยเลยครับ มือซอยเก่าครับผม ต้ม กะเอาประมาณส่ำเราต้มรึเราลวกใส่ลาบใส่ซกเล็กเนาะครับเนาะ ประมาณนั้นล่ะครับ พอดี บางบางครับ บางบาง ถ้ามีแต่หนังมันเลยนี่ มันก็สิฟูแต่หนังมันเลยเดะ ส่วนน้ำมันมันบ่ฟูนำเดะนี่ แล้วแต่ผู้มัก บางคนก็มักแบบกรอบกรอบติดเนื้อ เพราะว่าตอนยาวเลย ยามทอดมันเกี่ยวเป็นวงโลด ซอยไปโลดครับ ประมาณนี้ล่ะ บ่แม่นว่าบางโพด ส่ำซอยใส่ลาบ ต้มก็ส่ำลวกซอยใส่ลาบ ตากเลยบัดนี้ นี่ละตากผึ่งไว้แนวนี้ละ แดดบ่มีดอก แดดบ่ออก ตากไว้ในร่มนี่ล่ะ ในห้องนี่ ให้เวลาขั้นต่ำคืนหนึ่งครับ เพื่อพัก ให้มวลน้ำมันมันนี่สะเด็ดออก ผึ่งไว้นะ ตากไว้ ตากแดดก็ได้ แต่ผมตากในร่ม ร้อน คร้านออกไปแดด ตากไว้นี่แหละ มื้ออื่นเช้าจั่งมาทอด อืม ตากไว้แล้วคืนหนึ่งครับ สิมาลุ้นกันว่าฟูกรอบบ่ ทอดแคบหมูไว้กินกับก้อยงูเขียว เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว แจ๋ว ไฟกลางกลางเลยครับ แคบหมู ง่ายบ่ ง่ายง่ายครับพี่น้อง หนังเริ่มแตกแล้วเห็นบ่นี่ ถ้ามีแต่หนังบ่มีน้ำมันมาเลยก็ มีแต่หนังฟูออกมาเลย น้ำมันบ่ฟูปานใด มีแต่หนังมันได้ฟู ถ้าเราซื้อแบบมีแต่หนังมาหนังก็สิฟูเลยครับ แล้วก็ไปโรยรสดี มักเค็มน้อยเค็มหลายก็โรยรอบเดียวจบครับ มัดใส่ถุงไว้ ต้องทอดให้หนังมันแตกๆนะครับ มันสิกรอบนี่ ถ้าหนังแตกๆเนี่ยเริ่มใช้ได้แล้ว ท่าแต่เหลืองๆบัดนี้ โอ้ ใส่กับก้อยงูเขียวกับก๋วยเตี๋ยวเนาะ เตี๋ยวเนื้อเปื่อยมันเด้ว่ะ คนไปเรื่อยครับ เพื่อให้มันทั่ว ได้ที่แล้วครับผม เริ่มต่อบัดนี้แป๊บเดียว ได้น้ำมันหลายกว่าเก่า นี่บัดแล้วแล้ว ง่ายนิดเดียว ได้มาใส่ถุงไว้บัดนี้ สูตรนี้บ่ได้แช่น้ำมันพร้อม เริ่มฟูแล้ว ไฟบ่ต้องแรงเลยครับ กลาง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  โอ้ ฟูหมด ฟูหมดซุตอน บ่มีบ่บ่ฟู ปรุงตั่วบัดนี้ ง่ายง่าย แล้วแต่มักเลยบัดนี้ แซ่บน้อยใส่น้อย แซ่บหลายใส่หลาย เอ้า อุ้ย เขย่าไปนำแตกไปนำ โป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ ถ้าผู้ใดบ่มักมันมันก็ใส่แต่หนังเด้อครับ บ่ต้องซื้อแบบน้ำมันติดมา ไผมักหนาหนามันมันก็แบบนี้ล่ะ อืม มีเนื้อติดนะ ง่ายแรง ไปครับ ตำบักหุ่งต่อบัด กินกับก้อยงูเขียว